สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างเกมวันนี้ครับ
ก็ สนุกครับก็บวกกัน
มีมีช่วงเฉียวๆอยู่เหมือนกันนะจังหวะที่เขาบวกเขาอะไร
ใช่ ใช่ครับ ก็มั่วมั่วกับเขาเกินไปครับ
อืม
ผม
เดิม
ปรับปรุงตรงมั่วอย่างเดียว
อืมเดิมทีเราวางเกมวางแผนยังไงวันนี้เนาะ
ก็ ออกมาสาดแข้งครับ
อืม
สาดแข้งก็ที่เตะเนี่ยนะครับ
ครับผมทาง
ก็
ทางคู่ชกของเรา พี่มีโอกาสได้คุยกับเขาเมื่อสักครู่เขาบอกว่าน้ำหนักมันมันใหญ่เกินไปสำหรับเขาน้องมีความคิดเห็นยังไง
ครับก็ลงอีกได้ครับ สักร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้
ร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้เพราะว่าวันนี้วันนี้ก็ปล่อยขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ครับ ผมก็ปล่อย เพราะว่ารู้รายการอาทิตย์สุดท้ายเหมือนกัน
อาทิตย์สุดท้ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
เดิมทีเรารายการวันไหน
วันที่สองกันยามั้งครับ
สองกันยาแต่ว่าเขาเขาโยกมา
ใช่ ใช่
มาเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ่า ก็ดีได้ได้ได้รับตังค์เร็วอะเมียฉีดไหมน้องเมื่อสักครู่
ไม่ไม่น่าจะมีครับ
อืมแต่ว่าพอใจเกมช่องตัวเองมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับ
ก็ยังไม่พอใจมากครับ เพราะว่ามั่วเกินไปครับ
ตรงไหนเลยที่ที่ต้องปรับปรุงแก้ไข
ก็มั่วนี่แหละครับ ก็ต้องมีสติให้มากกว่านี้ครับ
และช่วงปลายยกสามอะน้องเสียวไหมตอนตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับ
ไม่ไม่ได้คิดแล้วตอนแรกก็นึกว่าไม่ได้เป็นอะไรครับ ก็เห็นเขาเมาก็เลยเดินใส่เลย
อืมและช่วงที่เขาบวชตอนนั้นเราเรามีแผนยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ก็ตอนบวกช่วงสุดท้ายก่อนน็อกพอดีครับเป็นแผล
อืม เราก็อยากจะปิดบัญชีให้มันเร็วๆเลย
ใช่ครับ
เห็นนาทีทองก็เก็บเลย
ใช่ครับ
กรรมการก็ทนดูไม่ได้
ใช่ครับ
โอเคน้องอยากจะพูดอะไรกับแฟนคลับ เอฟ ซีที่ติดตามเชียร์เราวันนี้
ก็ ขอบคุณที่ให้กำลังใจทุกคนครับ ขอบคุณครับ
โอเคน้องเป็นกำลังใจ